สำหรับคุณแล้วการให้คืออะไร
อ๋อ หนูว่าการให้ก็
คุณเคยให้อะไรเป็นของขวัญให้กับตัวเองบ้าง
ซื้อกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นของให้ตัวเอง
iPhone 4 ครับ
ไม่เคยมีนะคะ ไม่คุณพ่อก็คุณแม่จะซื้อให้เองตลอด
ได้ไปเที่ยวต่างประเทศตามที่ฝันไว้
ถ้าเลือกขอได้หนึ่งอย่าง คุณอยากจะขออะไร
เอาจริงๆ หนูก็อยากได้หลายอย่างเลยอะ
ก็คงจะเป็นเงินโบนัสสักก้อนหนึ่งอะครับ
อยากเจอผู้ชายที่ใช่อ่ะผู้ชายที่รักเรา
ก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ย
สำหรับคุณแล้วการให้คืออะไร
การให้
อืม
ถ้าทุกคนยังตอบไม่ได้ ลองดูคลิปนี้กันครับ ทุกคนอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ บางคนต้องการแค่ผ้าห่ม บางคนต้องการแค่อาหารประทังชีวิต บางคนต้องการแค่เครื่องใช้ประจำวัน
แต่หนูอยากให้นะ ถ้าหนูมี หนูก็จะแบ่งปันให้พวกเขาค่ะ
คำว่าให้ยิ่งใหญ่กว่าที่ใจคิดกว่าแสนชีวิตที่พร้อมจะส่งต่อรักด้วยคำว่าให้